สวัสดีครับ <coughs> ไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ ขี้เกียจ cast ด้วยนะครับ ไม่มีความอยากนะครับ ในการ cast เกมใด ๆ นะครับ ก็เลย ตอนแรกเล่นฮอนนะครับ ก็หนุกดีนะครับ ชนะ
Job, man. That's what I'm looking for.
แล้วก็มาเล่นเกมนี้นะครับ ก็เลย cast ลงสักหน่อยครับ ตอนนี้เป็นช่วงอีเวนต์ด้วยนะครับ ช่วงอีเวนต์อีเวนต์อะไรวะ ช่วงอีเวนต์ Golden Ball นะครับ ก็คือนี่นะฮะจะมี Pink Ball Yellow Ball นู่นนี่บอลเยอะแยะ ไม่ได้แอม rebound ไหนจ้า ส่งดิ เฮ้ย ส่งไม่ได้ เออ ส่งได้ละ เล่นเองเลย ส่งที่ไหนอะชูด ผมเล่นเป็น center นะครับ โอเคครับ ผมต้องเข้าในแล้ว โอ้โห ลงแล้วอ่ะ ไปแล้วครับตอนนี้ point guard point guard point guard ลงไปอีกแล้วครับ ผมรู้สึก โอ้ ซีโอเคครับ ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้ เราต้องออกมาข้างนอกครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ power forward นะครับ จะเล่นใต้แป้น ตอนนี้พูดอะไรไม่ถูกแล้ว ต้องตั้งสมาธิมากๆ ลงไปอีกแล้วครับ 12 เท่า
This is the best feeling.
โหดยิงบอลนะ ชูด โอ้ rebound ลงไปแล้วครับ ตอนนี้ <coughs> ทิ้งบอลมาอีกแล้วครับ double point อย่าไม่ดี โอ้ man หูชูดเลย ลงก็บ้า 6 เท่าแล้วครับ มาแล้วครับ golden ball เราจะได้คะแนนสูงสุดถึง 6 คะแนนเลยนะครับ ถ้าเป็น golden ball อย่างโหด ลง ลง เรียบร้อยครับ 4 คะแนนนะครับ ที่ได้ buff ball นะครับ จะช่วยเพิ่มค่า stat บล็อกไม่ทันอีก จะช่วยเพิ่มค่า stat ต่างๆนะครับ ได้สูงมากนะครับ แบบ center ไม่ได้อัพแย่งมาเลยก็สามารถแย่งได้นะครับ เฮ้ยผิดตัว ขอโทษ rebound โอ้โห อะไรวะ อ่อนหัดมากครับ power forward ดีอาจจะเล่นเป็น center เปลี่ยนดีกว่าครับ เราต้อง
Ready. Start. From downtown. He just ripped that out of. Oh, nice pass.
ได้ก็ได้ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่ อยากออกก็ออกก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหา
Move any quicker. Oh, what a move.
โอเคครับ อัพ stat แล้วนะครับ Golden Ball เชงบวก 5% นะครับ Touch me ได้นะครับ แล้วแต่
Oh, watch out.
ทำไมไม่กันน่ะที่อย่างนี้
This is the best feeling.
ไม่เป็นไรครับ ไม่หัวร้อน ปล่อยมันไปนะครับ
Oh, with the J.
โอเคครับ ตอนนี้เรานำแล้วนะ นำเพราะ ลูกเมื่อกี้นะครับ มันลูกอะไรวะ
Oh, nice pass.
เล่นดิ นะ rebound rebound ส่ง
From downtown.
dunk ไปแล้วครับ ตอนนี้ Golden Ball เชง 10%นะครับ คืออะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ all stat ของพวกเราบวกเยอะแล้วครับ บวกประมาณ 25 กว่าๆ shoot แล้ว shoot แล้ว shoot แล้ว ไม่ลง นั่นไงดีมาก 3 แต้มครับ ปึ๊บ กด Q ส่ง ลงไปแล้วครับ 7 คะแนนนำ ตอนนี้รู้สึกเล่นได้เข้าขากันแล้วนะครับ เจ็ดบอลชิ
Sneaky.
ทำไมทีนี้ไม่กัน ขอโทษ เล่นกากเองครับ แล้วว่าเขา ว่างๆ 3-3 ทิ้งบอลนะครับ double point เป็นอีเวนท์ที่ โอ้ย โดนสกรีน
Oh, nice pass. Oh, what a move.
เรียบร้อยครับ
Oh, did you see it? Get ready.
Golden Ball มาแล้วครับ
Get ready.
เพลงนี้นี่คุ้นหูมากครับ
Three-point basket.
ลงไปดี ไม่ได้อย่างนี้ครับ
Job, man. That's what I'm looking for.
โอ้แมน มาแล้ว กัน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  โอ้ ลง 39 แล้วครับ ตอนนี้ตามอยู่ 1 คะแนน ส่งครับ ขึ้น layup โอ้โห แล้วกระโดดไปทางที่มันมีคน โดนปัดเมื่อกี้นี่เวนเลยนะครับ กระโดดไม่ทั ทัน ไม่ได้แอมอะไรอะไรอะไร
You got nothing. You got nothing.
โอเคครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
Angles.
เปลี่ยนตัวหรือเปลี่ยนใจ
Come on.
นี่ไงเล่า
Nice. Oh, what a
เต็มครับ
steal. Yo,
อุ้ย
defense, defense.
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
Good D, I see. Oh,
กระโดด
Sorry. Come on, ball hog, pass it.
ส่งมาหน่อย อยากลองใช้ท่าไม่เป็นไร
Good job, man. That's what I'm looking for.
โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ท่า Freestyle ท่าหนึ่งครับเวลา50วิ
Nice defense, nice defense.
จะได้ใช้ไหมโอ้โหแล้ววะนี่ไง
Nice. Come on, ball hog, pass it.
ส่งมาหน่อยเถอะ ส่งมาหน่อย โอ้โหไม่ได้
You move any quicker, they gonna think
ส่งมาเถอะ
paying you.
อยากลองใช้ท่าเอ้ยได้แล้ว layup เรียบร้อยครับ48-39เวลา30วิไม่ทันนะบอกเลย
Ready. Go.
เอ้ยมันเอาอะเอาอะมันเอาอะมันเอาอะยังไงยังไงดักได้
They gonna think we paying you.
ส่งมาปึ๊บนี่ครับ ชาร์จ dunk ตูม
That's what we need.
เรียบร้อยครับ
Get ready.
Back dunk ยังโหดบอกเลย
Oh,
อุ้ยขอโทษ sorry
Did you see it? Get
โอเคครับ เราต้องเข้าข้างใน
Come on, ball hog, pass it.
อุ้ยโอ้โหลงด้วยเหลือเวลา1วิครับ
I'm looking for.
ไม่ทันนะครับไม่ว่าจะเป็นแม้แต่golden ball นะก็ไม่น่าจะทันคิดว่า
Come on. Oh, nice.
โอ้ยังโดนตบอีกครับ
Oh, yeah.
เรียบร้อยครับชนะ รู้สึกดีอะโอเคเอากลับมาอีกครั้งนะ มาเจออีกทีมหนึ่งนะ ทีมนี้เป็นทีมที่2แล้วนะครับจะมี SF PG CT นะครับ CT ก็อะไรวะ Center จะไม่ได้นะครับรู้จักแต่ Power Center นะครับ CT น่าจะเล่นด้วยบล็อกด้วยแล้วมั้งโดดแล้วครับส่งโอ้โหพลาดขอโทษล้างไปแล้ว โอ้ยเวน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  sorry bro
Oh, what a move. Oh, did you see it?
กดพลาดนะครับ เมื่อกี้alley-oop ใกล้ไปหน่อย
Oh, my fault, my fault, man. It won't happen again.
ต้อง ปิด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 ทุกคนปิดทุกคนปิดทุกคนปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ เฮ้ย นี่ไงเล่า เราออกมาข้างนอกแล้ว ใครเป็น center เอ่ย โอ้โหขึ้นเลย อย่างโหดครับ ไม่โดนตบด้วย ผมรีบกลับเข้าใน กลับไม่ได้แล้ว CT เล่นได้แบบ เกือบทุกตำแหน่งนะ คล้ายๆ power แต่ power จะดังมากกว่า โอเคครับ มาครับ ตอนนี้ ตูม ลงไปแล้วครับ คือบางทีก็เงียบไปเพราะว่าต้องใช้สมาธินะครับ แล้วก็พูดติดๆขัดๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้างนะครับ เอ้ย ไม่ได้ นี่ไง หูช้าไป เวียนเอ้ย เราต้อง เข้าใน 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 เลยขึ้นเละ หูยังโหด
Right, man, that's what we need. Where were you at these last couple minutes, man? Good job.
โอเคครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Oh, it slipped right past them.
ตอนนี้ครับ ผมรู้วิธีเล่นละ
Get from underneath.
อะไร อะไร ไม่ได้ครับ กระโดดดัก
Shot clock down to 10.
นี่ไง นี่ไง บล็อกรัวๆครับ โอ้ ดังเลยเพื่อน สุดยอดครับ เมื่อกี้ บล็อกรัวๆนะฮะ นี่ไง หูลงด้วยปะ โหด วิ่งไปแล้วครับ โอ้โห ขึ้นเลย สุดยอดมากครับ คือ alley-oop พลาดบางครั้งก็ ส่งพลาดนะครับ ที่เห็น PF ขึ้นเลยคือ alley-oop รัวๆ แต่ว่าไม่ติดแค่นั้นเองครับ โอเคครับ เราต้อง วิ่งเข้า center หน่อยแล้ว โอ้ โอ้ ตูม ลงว่ะ สุดยอดครับ เราปิด ต้องเล่นรัวแล้ว ขอบล็อกอีกครั้งเดียวจะได้ใช้ท่าแล้ว ใครก็ได้ขึ้นเลสักคน อยากจะบล็อกมาก โอ้แมน โอ้ ขอโทษ โอ้ alley-oop โดนปัด ส่งมาเถอะเพื่อน รอบสองครับ สุดยอดมาก สุดยอดมากแล้วตอนนี้ วิ่งมาแล้ว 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 สักคน สักคน กระโดดช้าไป กระโดดช้าไป โอ้ โดน โดน โดน
I'm sorry.
โอ้
Man, that's what I'm looking for. My fault, man.
sorry
It won't happen again.
วิ่งมาแล้วตอนนี้ขอชาร์จก่อน ชาร์จแป๊บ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  alley-oop โดนปัดวิ่งไม่ได้ โอ้ man
Good job, man. That's what I'm looking for.
ส่ง ชูเถอะ ตูมโดนปัดอีกแล้ว
Minutes, man. Good job.
โอ้โห เหนื่อยเหนื่อย
Oh,
เหนื่อยมากครับตอนนี้
we need. Oh, my fault, my fault, man.
โอเค sorry ไป
It won't happen again.
ส่งมา เออ ขึ้น layup ได้แน่นอนพลาด
We need.
ไม่พลาดครับ โอเคครับมาแล้วเฮ้ยโดนโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะ โอเคส่งให้ PG ครับ เอาหน่อยไหม ตูม ลงไปดี ไม่มีอะไร ถีบพวกเราได้ครับ มาดิมาดิ อ๋อ
Oh, nice pass.
เรียบร้อย ไหนใครจะ alley-oop อ๋อโหอ๋อกด alley-oop ก่อนก็ได้นี่หว่า ดังตูมอย่างโหดครับ ทำไมเสียงดังไม่มีวะ กูโดน
Where were you at these last couple minutes, man? Good job.
22-16 ครับยังได้อยู่ นี่ครับ
Nice pass. Answer the call.
ตูมโดน ล้มลงไปกองกับพื้น รู้สึกฮา ดังตูมยังโหดครับ
Minutes, man. Good job.
เย่ ปิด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 
Ow.
โดน ชูดเองไม่ลง โอ้ไม่ทัน ขึ้นเลยครับเรียบร้อย มาแล้ว เฮ้ยได้ว่ะ ส่งหน่อยเพื่อน
Oh, nice pass.
ขึ้นเลยแน่นอน โอ้โหโทษ
Oh, my fault, my fault, man.
วิ่งไม่ทัน
It won't happen again.
นะแล้วเผลอไปกดกระโดดอีกด้วย
Nice pass.
เป็นอะไรที่ น่าเสียดาย
Nice pass.
อย่า
Oh, yeah.
ลงด้วยว่ะ
I'm sorry.
โอเคครับ sorry มา2 ครั้งแล้วครั้งสองขา
Come on, ball hog, pass it.
ตูมโดนครับ
These last couple minutes, man. Good job.
วิ่งมาแล้วอ้อกดคิวตรง เล่นเลยเพื่อนเล่นขึ้นเลย
All right.
สุดยอดมากครับ
Good job, man. That's what I'm looking for.
อยากจะบล็อกอีกสักครั้งนะครับแต่เวลาคงไม่ทันแล้ว แล้วก็นี่ไงได้แล้วได้แล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่วิ
Oinker, pass the ball.
ไม่กี่วิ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 โอเวเนย
Ball hog, pass it.
เฮ้ยอ่ะฮึบยังได้อยู่นะครับลองดัง
You won.
เสียงดังไปป่ะวะ มีเสียงพัดลมอีก แล้วก็ประตูกระจกไม่ได้ปิดนะครับ ร้องเสียงดังลั่นบ้าน โอ้ โอเคครับ
Boy's amazing.
แมตช์ที่3นะ แมตช์สุดท้ายของคลิปนี้นะ
Good job, man. That's what I'm looking for.
รู้สึกพูดมากแล้วก็หิวน้ำนะ
Amazing.
กินน้ำมาแล้ว
Good job.
นี้เป็น power forward นะ ครับ
Where were you at these last couple minutes, man?
ตัวสูง
Good job.
มากครับ
Get ready. Oh, yeah, that's a nice feed.
โอเคครับ ไอติมมาไม่ซื้อครับ
Start.
ยังไง เรียบร้อยครับ เล่นขึ้นเลย โอ้โห สุดยอดมาก
I missed. Good job, man. That's what I'm looking for.
ไอติมมาจอดหน้าบ้านไม่ซื้อ ปกติซื้อทุกวันไง แต่วันนี้ไม่ซื้อโว้ย ดักแล้ว มาดิ มาดิ ยังไง ยังไง อะไร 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 มันต้องดังแน่นอน โอ้โห ลงหรือเปล่า
Good job, man.
เรียกว่าอะไรวะ
That's what I'm looking for.
จำไม่ได้นะ เฟดเอาเวย์ ใช่ใช่
Oh, what a nice watch out.
ดัง ตูม
Good job, man.
โหครับ
That's what I'm looking for. Get ready. Give me some D. Give me some D. Oh,
เอ้ย3แต้ม
where were you at these last couple minutes, man? Good job.
โอเวน
Nice pass.
3แต้มอีกแล้ว โอ้
3-point
โดน
Yes.
5-4ครับ เป็นครั้งแรกที่โดนนำหรือเปล่าวะ
Come on, ball hog, pass it.
เราต้อง ไล่ตามครับ เฮ้ย นี่ครับ ขึ้นเลย
Man, that's what we need.
เดี๋ยวก็โดนเพื่อนด่านะเล่นเดียว คือจะกดส่งแต่กดผิดนะครับ พูดจริงๆนะ ยังไง ยังไง โอ้ โดน
Where were you at these last couple minutes, man? Good job.
ยังไงครับ
Answer the call.
นี่ไง อเลอู โดนไปแล้ว
Need.
8-7ครับ
Get ready.
ปิดไว้ ตอนนี้ไลท์เซนเตอร์ครับ เราก็ต้อง
Oh, nice pass.
ขอบล็อกสักตัวได้ไหม
Oh, nice pass.
ยังไง ยังไง โอ้โห โดนครับ โดนแย่งเป็นอะไร
Man, that's what I'm looking for.
ที่ Amazing มาก โอ้โห โดนแย่งกลับ Amazing กว่า โดนแย่งไปแย่งมา แย่งไปแย่งมา โอ้โห ลงว่ะ
Oh, yeah, that's a nice feed.
8-9ครับตอนนี้
Jump shot.
ชูด
Good job.
กระโดด ลงเหอะ ลงครับตอนนี้ 10-9 แล้ว
Get ready. Start. Oh, nice hustle.
นี่ไง โอ้ ออกเองครับ ส่ง ดังตูม เราได้ครับ ส่ง แห่เอ้ย ขอโทษ โอ้โห พลาด โอ้ย พลาด โอ้ พลาด 3แต้มไม่ลงหรอกเพื่อน เอ้ย ลงว่ะ สุดยอดมากครับ
Good job, man. That's what I'm looking for.
โอเค มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห พลาด sorry กระโดดพลาดครับ sorry sorry <laughs> มันคงคิดว่าเมาส์กระตุก แหมะ แห่ อันเละอูลงไปด้วยครับ โอ้โห 2ตัว ล้มลงไปนอน เอามีแมวก่อนหลังด้วยเหรอวะเพิ่งรู้ เพิ่งเห็นครับ แมวน้อย ยังไง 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 กันไว้ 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 อะไร อะไร เอ้ย 3แต้ม ไม่ได้ กูลง ไม่ได้ครับ ไม่ได้แล้วตอนนี้ เราต้อง ฮึบ โอ้โห มันได้ ยังได้ นี่ small หรือ เซนเตอร์ครับ rebound ยังโหด อุ้ย อย่า ไม่ได้ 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 มันไม่ลงหรอก มันไม่ลงหรอก ขอโทษ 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 ก็ผิดอีกแล้ว นิ้วกระดก นิ้วกระดก 14 เท่าแล้วตอนนี้ ความเป็นความตายขึ้นอยู่กับพวกเรา อะไร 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 นี่ โอ้โห 2ตัวก็ไม่ทัน เดี๋ยวเลย ใช่แล้วครับ แหลก แหลกมาก ตู้ลง
Get ready.
แหลกครับตอนนี้ บอกเลย ไม่ใช่แหลกอะไรครับ มันไม่ได้แหลกหรอกครับ คือความจริงเนี่ย นี่ไงเล่า ไปแล้ว เราเป็นเซนเตอร์ครับ เราต้องทำหน้าที่ โอ้ย มันกระโดดพลาดตลอดนะครับ เราต้องดึงสมองแป๊บ เดี๋ยวตอนนี้กลับมานำเรียบร้อย พูดไม่ทันขาดคำ ต้องลาก ลาก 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 โห ลากไม่ได้ โอ้ โอ้ ลงด้วย สุดยอด มาครับ TF มาแล้ว อุ้ย เวนแล้วเวนแล้วเวนแล้วช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ผมต้องตามมันไปตลอดทุกที่ทั่วไทย ชูด นี่ไงได้แล้ว สุดก็ทำได้ นี่เรียบร้อย 22-19 ครับ เหลืออะไรให้4 วิชนะก็เป็นได้ ไม่รู้นะครับ คือเล่นแบบมึนๆมากนะครับตอนนี้พูดไปเล่นไป มันก็พูดไปเล่นไปทุกครั้งที่แคสไม่ใช่เหรอวะแต่เกมนี้มันต้องใช้ทักษะนะครับ ต้องดูเพื่อนด้วย งั้นก็ พลาดแล้วก็โดนด่าครับอย่างที่ หลายๆครั้งที่ผมเป็น นี่ไงแล้ว ดังนี่นะครับเล่นเป็นทีม โอเคครับ เดี๋ยวช่วงท้ายผม จะไปดูท่าดีใจหน่อยนะครับ รู้สึกมันจะมีท่าใหม่ ขึ้นเลย โหสาลากให้ แล้วดังจากหลังแป้น ทะลุแป้นเข้ามา โอเคครับ เรา
Nice pass. Watch out!
นี่ไงแล้ว
Shot clock. Oh, nice.
ปิดได้ อย่า โอ้โห มีครับ เราเป็น สองเสาหลักแห่ง นี่ไงเหรอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอเคครับ ยังไม่จบนะครับ จะมี ท่าดีใจนะครับ ท่าดีใจ ท่าดีใจ ท่านี้ไง อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ท่าดีใจ เชอะ อย่างกระเต้นนะครับ แบบชูเสร็จดีใจนะครับ เต้น นะ ตัวผมเป็นเซนเตอร์เลยนะครับ แต่ว่า แล้วก็ ขอดูท่าดีใจอีกรอบ <laughs> ท่าอะไรมาวะเนี่ย